สวัสดีครับอู่ช่างจิตได้มาติดตั้งตัวยกอยู่บ้านคลองหิน จังหวัดอุทัยธานีครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเหล็กสี่ถอดได้ครับ เหล็กสามดามซับครับ ตัวนี้ก็มาสอนวิธีเกาะวิธีใช้อยู่ ที่ไร่ครับ ก็ลูกค้าไม่เคยใช้ครับ
ครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน
ของเราก็เอกลักษณ์ก็เหล็กสี่ถอดได้ครับ ถอดน็อตเจ็ดตัว บนคานครับบนคานรัดกระบอก แล้วก็ถอดเหล็กสี่ออกเลย ตัวนี้ก็ไปทีละสองก่อนครับ ทำยานก็เหล็กรางครับ ดินค่อนข้างแข็งหน่อยครับ ตัวนี้ก็มี ปลดแบบอัตโนมัติครับ ไม่ต้องมีคนไปอยู่บนรถครับ รับประกันชิ้นงานหนึ่งปีครับ ฉีกหักร้าวเคลมฟรีครับ ตัวนี้เป็นผ้าสองเมตรครับ งางาของเราก็กว้างพิเศษเวลาเทมันก็ไม่มีเหลือครับ ทีนี้ก็เวลาไถ ไถนาก็ถอดเหล็กสีออกครับ รถก็จะเบาครับ กองมันครับมันหัวใหญ่ครับ วันนี้ก็มาติดสองเจ้าครับติดอยู่ ลพบุรีก็มาสระบุรี ลพบุรีแล้วก็ อุทัยธานีต่อครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สามครับ ถ้ารับเองไปติดตั้งก็ราคาหน้าอู่เลยครับ ถ้าให้เราออกมาก็ มีบริการครับ ติดตั้งฟรีหนึ่งร้อยโลครับ บริการติดตั้งฟรีร้อยโล นี่ก็จะให้เจ้าของ หัดยกดูครับ
เวลาเราถอยมาเงี้ยเราต้องยกให้เหนือหัวคนไว้ เผื่อเวลาเรามองข้างหลังเราไม่ได้สังเกตจะไปตีคนงานครับ
เดี๋ยวจะเกี่ยวเอาคนมาด้วย
ครับต้องต้องต้องยกให้สูงไว้
หนักนะครับ <laughs>
โอ้ยใส่เต็มที่นี้ก็ เอาไปโผล่กลางอากาศเด้อ
นั่นแหละครับจับนั่นแหละครับ
วางเกียร์ได้
วางวางเกียร์หนึ่งไว้ก็ได้ครับเออ ขอไม่ที่เกาะครับ อันนี้ก็มานั่งงานเลยครับ ลูกค้าก็ได้กู้มันรอไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ เดินหน้าไปเลยครับ
ตาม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 ไว้ วางลงวางลงตามตามไว้ วางลงตามตามไว้ พยายามวาง
เวลาขับต้องขับวางต่ำๆหน่อย
เวลารถมันสะดวกปุ๊บมันก็จะค่อยทำให้ลง จับคอเลย มันถึงไปเรื่อยๆ
เวลายกก็ต้องต่ำๆครับเพราะว่าดูดินครับดินแข็งมาก ร้อนไหมครับ <laughs> สนใจก็เข้าไปดู